และนี่ก็คือที่นั่งทานข้าวมื้อกลางวันของเราเห็นเฮียไหม <laughs> น้องเขาเรียกว่าต้นหนามแต่ ใบคล้ายๆใบมะขามเลยอะค่ะก็ไม่เก็ตเหมือนกันอะไม่รู้จักแต่ที่มันเจ๋งมากคือวิวที่มันแบบดีมากอะเดี๋ยวให้ดูจาก ข้างซ้ายไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะคือวิวคือดีมากเนื่องจากร้านที่หมอทานเนี่ยเป็นร้านน่าจะเป็นร้านแบบ ริมสุดอะของเวิร์กนี้เลย ก็จะแบบอยู่ริมทะเลที่ทะเลจริงๆเลยนี่เลยค่ะ โหสุด ทะเลจริงจังมาก แล้วก็จะมีประดับ นี่ เราจะมีตกแต่งแต่คิดว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเท่าไหร่ถ้าเห็นไปไกลๆจะเห็นมีเป็นซุ้มเยอะๆเห็นไหมคะ จะมีเป็นซุ้มไม้ไผ่อะซุ้มแบง <laughs> ซุ้มจากนี่ โอ้เนี่ยเยอะๆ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 เห็นจากริมถนนเลยนะคะว่ามีซุ้มเขาจะมีปักธงสีๆด้วย เราก็เลยเห็นเอ๊ะเขาขายอะไรเขามีอะไรกันทำไมซุ้มมันเยอะ ขับรถเลยไปแล้วก็ขับรถวนกลับมาใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือร้านที่เราแวะเข้ามาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งตอนออกไป ก็จะเป็นซุ้ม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  เจ๋ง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 ชอบชอบ น้องบอกว่าที่เนี่ยเพิ่งเปิดได้ประมาณ3 เดือน ไม่ได้นานมากนะคะเพิ่งจะเริ่มเปิดอยู่ระหว่างการขายไปด้วยตกแต่งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ก็จะมีหลายมีโต๊ะแบบ 4-5 คนก็มี แล้วอันนี้ก็คือที่นั่งของเรา แล้วก็มีตรงนี้ ลมตึงจนหนาวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เย็นมาก ถ้าเราเลี้ยวเข้ามาก่อนเราก็จะเจอเวิ้งตรงนู้นก่อนแต่พอดีหมอก็เลยบอกเฮียเอ้ยเหมือนมีหลายร้านเลยเลี้ยวเข้ามาดูเลี้ยวเข้ามาดูแล้วก็เลี้ยวขับมาตรงๆมาเรื่อยๆก็เลยมาเจอร้านนี้อยู่สุดทาง
อืม สะดุดตาตร
เก๋มาก
งความลึกคือเขาเข้ามาจนสุด
ร้านอื่นเขาจะแค่ริมตรงโน้นอะริม
กำแพงเลยอ่ะ ใช่ที่ริมหาดอันเนี้ยอยู่ติดกำแพงริมกำแพงกันคลื่นเลยฮะ
อันนี้ก็คือเป็นเวิ้งที่ใหญ่มากอะร้านนี้
เออ
นั่นอะ
แล้วแบบโหเหมือนเรามีชายหาดซ้ายขวา <laughs> ชอบมาก
คุณเฮียบันเทิงมากเลยนะคะ
ข้างโน้นก็หาดข้างนี้ก็หาด
เหมือนเรากินอยู่กลางของเกาะ
เอออยู่บนเกาะ
เราอยู่ที่ ซี๊ดบีช งงอะเด้ งงเหมือนกัน <laughs> คือเราขับรถล้อมาเส้นเลียบชายฝั่ง อะไรนะ หัวหิน ไม่ใช่ เส้นเลียบชายฝั่งทะเลที่เป็นด้านในใช่ป่ะคะ
ใช่
มันเรียกเส้นเลียบชายฝั่ง
อ่า
ใช่ป่ะคะ
ถนนเลียบชายฝั่ง
เลียบชายฝั่งหัวหินนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ เวิร์กเนี้ยเราเห็นตั้งแต่ขามาแล้วค่ะ แต่ว่าเอ๊ะเราก็งง เออเขาทำอะไรกันทำไมเป็นซูมๆเยอะมาก ทีนี้ขากลับเราก็เลย ขับกลับมาดูอีกทีนึง แล้วก็ไปกลับรถนะ เลยด้วยกลับรถมาใหม่ ปรากฏว่าตะกี้ถามน้องใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือจริงๆตรงเนี้ยมันเลือกชื่อหาดอะไรนะ
หาดต้นตาล
อ้าว เดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกทีนะคะ หัวหาด ก่อนหน้านี้เขาจะมีต้นหนาม น้องชี้ดูต้นหนาม มันบังพื้นที่ทั้งหมดเลยค่ะ จนไม่เห็นหัวหาดอ๋อใต้ต้นเนี่ยแหละที่เรานั่งอยู่เนี่ยค่ะ
ต้นนี้แหละที่เรานั่งอยู่ข้างใต้เนี่ยที่เป็นหนามเต็มเลย
เดี๋ยว เอารูปต้นใหญ่ให้ดู ก็คือน้องบอกว่ามันมีต้นอันเนี้ยบังทั้งเวิร์กหาดเลย มันก็เลยไม่มีใครเห็น ทีนี้น่าจะมีการจัดสรรเกิดขึ้น ก็มีการรื้อพื้นที่ รื้อต้นหนามออก แล้วก็ปรับพื้นที่ ค่ะ แล้วก็มีการแบ่งเป็นล็อกๆ แล้วก็จะมีร้านอาหาร ริมทะเลที่แท้ทรู ล
ซ้าย
มตึงจนหนาวมากตอนเนี้ย
ตึงซ้ายทะเลขวาทะเลเหมือนอยู่ในเกาะเลย
คือแบบ <laughs> ใช่เฮียบอกเหมือนเราติดเกาะเป็นเวิร์กแล้วในนี้มีหลายร้านนะคะ น่าจะแบบ เกือบเป็น10ร้านได้มั้ง แต่ว่ายังเปิดกันไม่ full option ยังไม่
ใช่ใช่ ร้าน ร้านนี้
full set ร้านที่หมอกับเฮียเข้ามานั่งอะค่ะ ก็คือเราเลี้ยวเข้ามาแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายสุดทางเลย ชื่อร้าน ซี๊ดบีช นะคะ น้องต้อนรับน่ารักมาก เดินไปต้อนรับถึงรถเลย <laughs> เรียกพี่คะพี่คะเลี้ยวเลี้ยวเลยเลี้ยวจอดตรงนี้จอดตรงนี้
ยืนกวักมือเรียกอยู่ริมถนน
ไปต้อนรับกันถึงรถ เอาเมนูเอาทุกอย่างไปให้ต้อนรับกันถึงรถเลยนะคะ เดี๋ยวหนูแพนกล้องให้ดูรอบๆเลิศมากอะ่ะ คือแบบอยู่ใต้ต้นไม้นี่เรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เป็นโต๊ะที่อยู่ใต้ต้นไม้แบบต้นใหญ่มาก จะได้ยินเสียงคลื่นด้วย เดี๋ยวให้ดูรูปแล้วเดี๋ยวดูว่าสั่งเมนูอะไรมากินกันบ้างนะคะ
โอเค
<coughs> ซีดทุกอย่าง ซีดสมชื่อร้านเลยค่ะ ซีดมาก
อืม
ที่นี่คือซีดบีช
โอ้ส้มตำสุดยอด
หาดหัวตาลใช่ไหมคะ คือแซ่บมากอะแล้วซีดมาก ตอนนี้คือ3เมนูนะคะ เหลืออีก1เมนูก็คือปูนึ่ง แต่คืออันนี้มันซีดมากเลยอะดูสภาพดิ
อร่อย
ส้มตำปูทะเลค่ะ ปูม้าปูทะเล ว้าที่เบรกนี่คือไม่ใช่แล้วนะ มันซีดมากแล้วมันเผ็ด
ซัดไป
เบรกแป๊บนึง ส่วนอันนี้ก็คือ signature ที่น้องแนะนำมาที่ดูตอนแรกก็คือปลากระพง <laughs> ปลากระพงซี๊ดบีช
ตอนนี้เป็นอดีต signature แล้ว อ่า
โอ้โห
โอ้เผ็ด
อร่อยมาก
อร่อยสุดยอด
มันรสชาติเฮียเหมือนว่าเหมือนอะไรนะ ที่เมื่อกี้เฮียบอกเหมือนอะไรนะ
ก็ เหมือนเมี่ยงคำฮะ
เมี่ยง yes เป็นเมี่ยงคำแต่โคตรซีดอะซีดแบบซีดแซ่บกินพร้อมเครื่องมันด้วยนะคะกระเทียมมะนาวพริก
เหมือนเมี่ยงคำครบรสอ่ะ ใช่ อ่า
หัวหอมพริกแห้งถั่ว
เออเออ มีมะนาวหั่นเป็นเส้นๆชิ้นๆเล็ก
โอ้ยซีดสมชื่อจริงๆ แนะนำแนะนำชิมอันนี้ยังอะ
ๆยังครับกินแต่ปลาหมึก
น้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะ
กินแต่ปลาหมึกไป
น้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อกี้แซ่บอยู่ใช่ปะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยฮะอร่อย คือเขาย่างปลาหมึกมา
นุ่มนุ่มจากที่เห็นคือนุ่มและฉ่ำมาก
นุ่มฉ่ำ ฉ่ำ อร่อยอะลองชิมดู
โอ้สุดยอดซีด
อ่า
ซีดซีดให้
แบบ
อืมปลาหมึกนุ่มมากอะ
เออ
ไม่แห้งไม่เหนียวเลย
อ่า
สดมาก อร่อยอร่อย
โอ้ โหผมยุ่งมากเลย
เป็นไงล่ะ <laughs> ไม่หล่อไม่หล่อ
อ่ะ
<laughs> เป็นไงล่ะ ฟินมาก วิวเอาไปเลย
ฟิวเลย
วิว 100 เต็ม
11คะแนน
10
11จะบอกว่า11เต็ม10ก็เอาให้100เต็ม10เลย
วิวคือแบบใจกลางทะเลจริงจังมาก จริงๆ น้องบอกว่า แนวหินที่เห็นนะคะ คือเมื่อเช้าอ่ะน้ำอ่ะขึ้นเกือบมิดแนวหินเลยนะคะเออ
เหนือหิน อืม
คือเยอะมากอ่ะเออ
ท่วมถึงนี่
วิวดีมากใช่แล้วร้านน่ะบริการดีมากเลยนะคะ
ก็เห็นด้วยว่ามันเปิดแบบ ฉ่ำมาก
คือด้วยความที่ว่าร้านยังไม่ได้เรียบร้อย
ได้ อืม
ยังสร้างเสร็จไม่เรียบร้อย ยังไม่สมบูรณ์อะไรอย่างงี้ พี่ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของร้านก็แบบน่ารัก เมื่อกี้หมอจะเดินไปล้างมือ แต่พอดีห้องน้ำยังไม่เรียบร้อย พี่เขาก็ไปเอาน้ำกินนะคะ น้ำดื่มในขวดอะมาให้ล้างมือเลย <laughs> แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ ยังไม่เรียบร้อยเลย ขอโทษด้วยนะคะ อีกประมาณสัก3อาทิตย์น่าจะเรียบร้อยมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะมากันใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม
เพราะเดี๋ยวเรามีทริปหัวหินอยู่แล้ว อีกสัก2เดือนอะไรเงี้ย
อืม
เราต้องมาโดน คือเจ้าของร้านก็น่ารักนะ น้องที่ take care เราก็น่ารัก น่ารักมาก น่ารักเลย ชอบใช่ไหมเฮียบอกใจกลาง
ดูแลดีมาก
<laughs> ทะเล นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ
ใช่ คือบนสันดอนเนี่ย feeling แบบเนี้ย ครั้งแรกที่เจอคือเกาะล้าน
เออ
ชื่อร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละเดี๋ยวไป search เอามาแปะให้ดูว่า
เราไปกินนานมากแล้ว
ร้านนั้นก็อยู่บนสันดอนแบบนี้แหละ
เปล่าจะกิน
อยู่ บนสันดอนแบบนี้แหละ แล้วแบบบรรยากาศดีมาก อยู่บนเกาะล้าน เลยจากแอดเกาะล้านลงไปน้อยนึง
แตงโมหวาน
แตงโมอ่ะ
ตอนนี้เมื่อกี้เรียกเช็คบิล บอกพี่เขาเช็คบิล
อ่า
พี่ก็บอก สักครู่นะคะ เดี๋ยวพี่มีแตงโมไปให้นะคะ พี่เพิ่งกลับมาจากตลาดเลยค่ะ
อืมอืม
น่ารักอ่ะ
อืม ฟินมากร้าน
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวคาเฟ่ด้วยแต่ว่าตอนนี้กำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จ
น่าจะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่
ใช่ใช่เห็นบอกว่าจะทำเป็นจุดเช็คอินที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
สรุปนี่เรียกอะไรหาดหัวตาล อืมใช่หาดหัวตาล
เรายังเถียงกันไม่จบ เดี๋ยวเราไปหารูปให้ดู
หาดหัวตาล
<laughs>
ตาล
วิวดีมากเลย
อืม อากาศสบาย ลมเย็น
อร่อยมาก
แตงโมกินเพลิน
เออ อร่อยมาก
พอละพอละ บ๊ายบาย
ที่เห็นนี่คือร้านเขาใหม่มากเลยนะ มันยังไม่เรียบร้อยนะ ไม่ใช่ว่าร้านเขาเป็นแบบนี้นะ เขาอยู่ในระหว่างปรับปรุงนะคะใช่
กำลังปรับพื้นที่ ไม่ให้ปรับปรุงนะปรับพื้นที่
เออปรับพื้นที่ปรับพื้นที่